สวรรค์อยู่ในอีกภพหนึ่งนั้นซึ่งผมมองไม่เห็น นะฮะโดยที่ผมเห็นโดยที่ผมก็เห็นเห็นอยู่ว่านรกก็อยู่บนดินสวรรค์ก็อยู่บนดินและสวรรค์ก็อยู่ในอกนรกก็อยู่ในใจเสร็จแล้วผมก็ ก็เลยนำเอา นำเอามาตีความว่าหลักการเนี่ยหลักการทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็คือธรรมะสัจจะ ที่สามารถนำมาประกอบใช้ในชีวิตจริงได้ แม้แต่ในเรื่องของเวรกรรมผมก็เชื่อว่าตามกันทันในภพนี้นะฮะในชาตินี้
ครับ
ไม่ใช่ภพหน้าไม่ทราบว่าท่านอาจารย์วศินทร์ จะคิดว่าเรื่องอย่างนี้ที่เรื่องความคิดของผมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแม้แต่อาจารย์อีกนิดหนึ่งครับ
ครับครับ ครับ ครับ
แม้แต่ชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติก่อนเนี่ยนะครับ โดยส่วนตัวผมเองผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของ อดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอตอบเลยนะฮะ
ครับ
ครับผม
โดยปริยายหนึ่ง โดยปริยายหนึ่งใช้ได้ครับ
ครับ ครับ
ความความคิดอย่างที่คุณพรชัยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็ใช้ได้แต่ว่า มีอีกหลายปริยายที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมนี่ทรงแสดงหลายปริยาย คือว่า จะเอาสวรรค์ในอกนรกในใจก็ได้จะเอาสวรรค์ที่อยู่สบายนรกในคุกอะไรก็ได้
ครับ
เอาเปรตที่คนอดอยาก แล้วก็อดอยากลำบากอะไรนี่นะฮะ เป็นเปรตก็ได้
เอธิโอเปียเนี่ย ฮะ
โดยปริยายหนึ่งแต่ว่าปริยายที่ท่านแสดงไว้จริงๆว่ามีภพของเปรตหลังจากตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตอย่างนี้ก็มีหลังจากตายแล้วไปนรกหลังจากตายแล้วไปเป็นเทวดาอะไรนี่ก็มี ปริยายนี้ก็มีเพราะฉะนั้น ก็ควรจะ รับเอาไว้หลายๆปริยายนะครับในฐานะที่ว่าเรายังไม่เป็นผู้มีญาณเช่นนั้นยังไม่มีทิพจักษุยังไม่มี จุตูปปาตญาณแบบท่าน เราก็คิดได้เท่าที่เราคิดได้หรือรู้ได้เท่าที่เราเอง เรารู้ได้ แต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นไม่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มี
ครับ
แต่ว่าคิดแบบปริยายแบบที่คุณพรชัยว่าก็ได้โดยปริยายหนึ่ง
ครับ
ครับ ได้ในระดับหนึ่งนะท่านอาจารย์นะครับครับ
โดยปริยายหนึ่งครับ
แต่อย่างไรเสียก็
ครับ ครับ
หลักการของพุทธศาสนาในเรื่องของภพของชาติอะไรนี่ก็มีอยู่ ใครจะปฏิเสธก็ไม่ได้
ก็ เวลาพระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงเรื่องอย่างนี้ท่านก็พูดถึงเรื่องหลังจากตายทั้ง
ครับ
ครับ
หลังจากตายเพราะกายแตก
กายสะเพดาปรัมมรณาสุคติงสักขังโลกังอุปปัสสติ
ครับ
ว่าทุกขติงวินิปาตังนิรยังอุปปัสสติ หลังจากตายแล้ว
อ่า
อันนั้นก็เป็นปริยายหนึ่ง ครับ
ครับ
ครับอาคุณคุณนนท์คุณนนท์
คุณคุณนนท์สวัสดีคุณนนท์ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ก็เรียนถามจะเรียนถามพระอาจารย์เรื่องมิจฉาทิฏฐินะคะ
ครับฮะ
ว่าลักษณะไหนที่ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือถ้าถ้ากรณีที่ว่าหมอหมอเห็นคนไข้ที่ป่วยนานๆแล้วก็ แล้วก็ไม่มีทางรักษาหายแล้วอย่างเอ่อต้องนอนให้ให้ให้ออกซิเจนหรือให้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา หมอเห็นว่าน่าจะช่วยให้ให้คนไข้หมดเวรหมดกรรมเสียที
อืม
ก็เลยไม่ค่อยรักษาให้ต่อเนื่องหรือว่าเอาเครื่องช่วยหายใจออกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือไม่นะคะ
ครับ
แล้วในกรณีอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
นี่ไม่เกี่ยวกับมิจฉาทิฏฐิอันนี้มัน
อย่างอย่างเห็นแต่ว่าแต่ว่าเขาก็ เอ่อในการที่จะปล่อยคนไข้ตายเนี่ยมันก็เป็นบาปใช่ไหมคะ
มันมันพวกนี้เรื่องพวกนี้พูดยากครับต้องพูดกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
นะต้องมีเวลาสักครึ่งชั่วโมง มัน เขาเรียก prima facie duty นะฮะเรื่องของหมอเนี่ย
ค่ะ
ในการที่จะคือทำหน้าที่ให้เหมาะสม กับหน้าที่ของตัวทำภารกิจให้เหมาะสมกับหน้าที่ของตัว ในเวลานั้น แต่ทีนี้มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันต้องเห็นอีกแบบหนึ่งเห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกหน้าไม่มีโลกนี้ไม่มีพ่อแม่ไม่มีบุญคุณอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ครับ
ที่กล่าวไว้ในมหาจัตตารีสกสูตรมิจฉาทิฏฐิสิบอย่าง
ครับ ครับ
ครับก็สรุปสรุปของ